สวัสดีครับ วันนี้ผมมาให้ความรู้กันอีกแล้ว วันนี้เป็นเลขเสียครับ เนื่องจากมี พี่คนหนึ่งนะครับใน YouTube ของเรา ได้เอาเบอร์มาให้ผมช่วยวิเคราะห์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์ของพี่เขา หรือเป็นเบอร์ของภรรยา ซึ่งผมเอง เห็นปุ๊บก็ เบื้องต้นผมได้ตอบ forward ไปแล้วนะครับใน YouTube Channel ของผมนะครับ ความหมายของเบอร์นะครับ ค่อนข้างจะเกี่ยวกับเรื่องของเสียเปรียบเรื่องของการเงิน มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เสียทรัพย์รักซ้อน นะครับ ลุ่มหลงมัวเมา ใช้เล่ห์เหลี่ยมในการแก้ปัญหา และมีเรื่องเพราะถ้าเป็นผู้หญิงก็ อาจจะมีเรื่องของสุขภาพมดลูกหรือประจำเดือน หรือช็อกโกแลตซีสต์ระบบช่องคลอดนะครับ ขออนุญาตพูดในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องจริงๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการเงิน การเงินจะมีปัญหาเรื่องใจอ่อน ให้เขายืมแล้วไม่กล้าไปทวง มีเลขละลายทรัพย์ มีเลขที่ต้องสูญเสียทรัพย์ เรื่องรักก็มีปัญหา เพราะว่ามีเลขเกี่ยวพันกับเรื่องของรักสามเศร้า ทั้งเลข 02 ทั้งเลข 06 และมีเลขล้มละลายก็คือเลข 068 มีเลขที่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมในการแก้ปัญหาปวดหลัง เลขทนายก็คือเลข 85 แต่ในเลขร้ายก็ยังมีเลขเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะขีดเส้นใต้ไว้ให้ดูนะครับว่ากลุ่มเลขไหนเป็นยังไงแบบไหนยังไง ผมจะอธิบายด้วย แล้วก็มีภาพบรรยายให้ด้วย นะครับ วันนี้นะครับ ต้องขออนุญาตพี่ลูกหมีนะครับ เป็นเบอร์นี้นะครับ เห็นกันไหมเอ่ย นี่นะครับ เนี่ยอย่างกับพิตตี้ชูป้ายนักมวยเลย <laughs> ครับ206นะครับ8563นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ พับดีกว่า นี่ นะครับ ได้ดูกันง่ายๆหน่อย นี่นะครับ ให้โฟกัสที่เบอร์นะครับ2002 เมื่อคืนถ้าใครได้ดูคลิปในก้องเบอร์มงคลนะครับ ที่ผมออกมาไลฟ์สดนะครับ ผมจะมีเรื่องของเลข 02 06 20 2002 0660 นี่คือกลุ่มเลขที่มีปัญหาในเรื่องของรัก ล้มเหลว ล้มเหลวในเรื่องของความรักและการเงินนะครับ 68 เป็นเลขที่ใช่แหละหาเงินเก่ง แต่ก็จ่ายเงินเก่ง ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายโดยใช้เหตุ ลุ่มหลงมัวเมาที่เคยเจอหนักๆก็เสพยาติดเหล้านะครับ 85 เลขสติปัญญาดี ดีที่เล่ห์เหลี่ยม ดีที่ต้องใช้เหลี่ยม เหลี่ยมในการแก้ปัญหาทุกวันไม่ไหวมั้งครับ 56 เลขสุประโชค นี่คือที่ขีดเส้นใต้นี่คือเลขดี ถามว่าทำไมมีแค่ 7 ตัว ก็บอกไปแล้วว่าเบอร์มงคล 7 ตัวท้าย จะให้บอก 10 ตัวได้ยังไง จะให้บอก 8 ตัวได้ยังไงล่ะครับ ก็ผมวิเคราะห์แค่ 7 ตัว 63 สวยเลือกได้สวยสั่งได้หล่อเลือกได้หล่อสั่งได้ การเงินแรง มีพรสวรรค์ 56 เลขสุภโชค คู่ทรัพย์คู่โชค นี่คือเลขดีที่ผมขีดเส้นใต้นะครับ ส่วนเลขร้ายจะจริงหรือไม่จริง คลิปนี้ผมตั้งใจทำเพื่อพี่หมีโดยเฉพาะ พี่หมีเป็นกัลยาณมิตรใน YouTube นะครับ มากด Subscribe แล้วก็ขอให้ผมแนะนำเรื่องเบอร์มงคล ก็หวังว่าพี่หมีเห็นคลิปนี้แล้วเข้ามาตอบนะครับว่าจริงหรือไม่จริง แต่ใครที่ผมวิเคราะห์เบอร์ให้ คุณมีสัญญาและคำมั่นสัจจะที่ต้องให้ผมนะครับ คุณต้องไปทำบุญนะครับ บุญทำกับวัดทำกับพระ ทานทำกับชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา ซื้ออาหารให้หมาแมว บุญทานท่านต้องทำ เพราะอย่าลืมว่าบทกรวดน้ำโบราณขึ้นประโยคแรกว่ายังไง บุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำ เครื่องทิพย์นานาเป็นวิมานทอง เรืองรองโสภากับทั้งนางฟ้าพันหนึ่งบริวารนะครับ นี่คือประโยคแรกนะครับ ก็คือบุญทานที่ทำกลายเป็นข้าวน้ำนะครับ เราไม่รู้หรอกนะครับว่าวันนี้เราจะหายใจกันอยู่ได้ถึงตอนไหน พรุ่งนี้เราจะได้ตื่นขึ้นมาอีกไหม แต่ถ้าเรามีโอกาส สร้างความดีก็สร้างเถอะนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าพี่หมีจะได้มาดูคลิปนี้ที่ผมทำให้นะครับ ขอบคุณพี่หมีมากๆนะครับ จะจริงเท็จประการใด ผมไม่รู้ระยะเวลา ย้ำนะครับ ผมไม่รู้ระยะเวลาของการใช้เบอร์ และผมไม่รู้ว่างานหลักของพี่หมี พี่หมีทำงานอะไร และที่สำคัญผมก็ไม่รู้ด้วยนะครับ ว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของใคร เป็นเบอร์ของพี่หมีเอง หรือเป็นเบอร์ของแฟนเกาหลีของพี่หมีนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ